ครับวันนี้ครับมาดูกัน ว่าจะได้กี่โลครับขึ้นชั่งนะครับ รวมคุด้วย สองโลนะครับ ยังไม่ได้หักคุออก สดๆครับวันนี้สดๆครึ่งคุ คุก็อยู่ประมาณ สามสี่ ขีดนะครับ โอเคครับอัปเดตให้ดูครับการใส่กุ้งครับ สิบหลังครับ วันนี้ทำแฮตทริกครับตุ้มระเบิดครับ โอเคครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง โจ๊ก Channel ด้วยนะครับ กดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ